สวัสดีครับผมอ้าวเดี๋ยวแล้วผมมาเกิดอะไรเตียงลูกเนี่ย <laughs> นี่บ้านเสร็จแล้ว สวัสดีครับผมและนี่อยู่เกม Stardew Valley รายวันนะครับผมนี่มาเลย เดี๋ยวแล้ว ทีวีตู้เย็นก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเนี่ยอะไรวะเนี่ย ไป ตัดของมานึง ไป เดี๋ยวนะอะไร นี่ไม่เป็นไรเธอเดี๋ยวเขาทำงานวันนี้เดี๋ยวเขาขยัน เขากำลังแบบติดลมแล้วครับผม แฮมเบอร์เกอร์ โอเค วันนี้ดวงโอเคใช้ได้แล้วก็ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมต้อง ที่รักจ๊ะไปแล้วนะ ยี่ ไป แล้วก็ผม ต้องคราฟห้องวายมัน100,000ใช่ปะ150,000 100,000วะ1 2 3โอเคแล้วก็1 2 3ไปไป ไปไปไป เอามานั่งเอานั่งตาก่อน เอาไปไป ไป เฮ้ยเดี๋ยว จะได้อะไรเอ่ย โอเคเดี๋ยวผมหาให้นะใจเย็นใจเย็นใจเย็น อันนี้ของโคตรดีเลยก้อนไข่ปลาสดๆสามารถนำไปหมัก จะขาย ขายนี่โอเคแล้วก็ ไป เฮ้ยเดี๋ยวนะโอ้ยผมมาตัดไม้ที่นี่มา ตัดไม้ที่ hardwood ที่โน่นๆทางขวาล่างนะ เพราะผมปลูก hardwood ไว้ เยอะแบบเยอะจัดๆเลยอะ diamond marron 2,500เหรอ ไปดิ มีติดตัวด้วย ไป มารอน เดี๋ยวนะไม่ใช่นี่ ไม่ใช่ ถ้าต้องการ diamond อะไรวะ โอเค เดี๋ยวนะเราวิ่งไปก็ได้หน่อยเอ้ยเรานั่งรถเข็นไปก็ได้ดีกว่ารถเข็นรถเข็น อะไร อะไร ยังทำอันนี้ไม่เสร็จเลย หนา หนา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 โอเค ไปเอาไปให้เหมืองหินโอเค เฮ้ยผมเฮ้ยเดี๋ยวผมเห็น มาผิดแต่ว่าเห็นของดีอยู่ เห็นของดีอยู่ ปล่อยให้หลุด ไม่ได้มาขอเพชรลุง ไม่ได้ว้า ไม่นะ เหมืองแรกโอเค นี่ไง โอ้ย 2,000 เนี่ยโคตรเยอะโคตรดีโคตรดี เมืองเท่ เปิดขอหัวหมา ไม่ได้หัวหมาอีกแล้วมันได้ยากจังแล้วหัวหมาเนี่ย เดี๋ยวนะเฮ้ยผมอัพบัวรดน้ำได้นี่หว่า ใช่ไหมใช่ไหม อัพบัวรดน้ำได้นี่หว่า บัวน้ำ 1 2 3 4 5โอเค 5โอเค เดี๋ยวผมเผานี่รอกันสัก5 อัน ไป อัปเกรดเดี๋ยวนะจะเก็บอีกแล้ว เฮ้ยผมต้องเผาเอา iron เยอะๆด้วยมา เพราะว่าเอาไป craft ไว้นี่อ่ะ craft เครื่องหมักไวน์แล้วก็ copper ด้วย ไม่นั่งโอเค ไป อัปเกรดอุปกรณ์โอ้โห อันนี้คืออะไรเมื่อทิ้ง ถังขยะไป ไป ไป ไม่มี quest เลย เฮ้ยแต่ฝนตกเมื่อกี้มีแบตเตอรี่เปล่าวะผมก็ลืมดูว่ามีแบตเตอรี่หรือเปล่า ไป เก็บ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  ไปเก็บ ไปขายว่ะมีตังค์ใช้แล้วว่ะ แต่ 50,000 ก็ ไป ขาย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 โอเคไป นอนไม่ใช่นอนนอนอะไรจะนอนอย่างเดียวเลยไปกอคิง ไป เดี๋ยวนะ ผม ลืมปลูกกาแฟวะ ยังไม่โตอีกเหรอ แล้วลืมมันนี่ได้แล้วเนี่ย ไป ไปไปไม่มีหนอนเลย นี่มีหนึ่งอันเอาหัวหมาอยากได้หัวหมาเว้ย ไม่แต่วันนี้นี่เยอะอยู่นั่นน่ะ ขิงเยอะอยู่ ขิงโคตรเยอะเลย ขอวันละ20ได้ไหม5 วันเสร็จเลยวันละ20 <laughs> ได้ไปทำอย่างอื่นสักทีหนึ่งเรามาเก็บขิงทุกวันเลย ไม่กี่อันเท่านั้น75 อันโอเคไปละ แต่วันนี้เราไม่มีแร่ สีแดงในการอัปเกรดอาวุธอ่ะ มา ไม่นะ ไม่มีโอ้โห มันไม่โตเลยเนี่ย ผู้ชอ ใช่ไหม นี่เดียวให้ไปแล้วหน่อยไป ละ แต่ที่นี่ฝนไม่ตกเลยนะ เงาเฮ้ยนี่หนึ่งอันขอทองไม่ให้เว้ย ขอสีทองนะครับ สีทองสีทอง ขอ น้อยยังเลยเฮ้ยแต่นี่ก็ครบแล้วป่ะน่าแลกได้หนึ่งอันนะ สีทอง เฮ้ยนี่ไงมีสามอันไง เฮ้ยสวย ไป บ่ได้บ่ได้บ่ได้ฮะบ่ได้บ่ได้บ่ได้ฮะได้แล้วเราขาดแค่หน้าเอ้ยนี่ เดี๋ยวสิ พวกชาติสง่างามอ๋อนี่เป็นแวมไพร์ดูดเลือด monster ไม่บริสุทธิ์มากขึ้น การลงมืออาคมแข็งแกร่ง พูดถึงในเพิ่มความสามารถในการชาร์จอ๋อโอเค เพิ่มความเสียหายต่อหินเฮ้ยเพิ่มความอันนี้น่าสนใจเนี่ยเอาไว้อัพแบบบนน้ำอย่างเงี้ย มีโอกาสได้มาทั้งหมดเวลาตัดโอเค บนน้ำมีมันหมด เฮ้ยอันนี้ก็โอเคนะน้ำมีมันหมดขุดดินได้มากขึ้น มีโอกาสจะวัตถุโบราณให้แฝงมากขึ้น ไม่เสียพลังงานการใช้ได้ขึ้นเร็วว่องไวว่องไวนี่โอเค ผู้พัฒนาการตกปลาเซียนเมื่อปลาเบ็ดนี่กระตุกมาจะกระตุกเบ็ดอัตโนมัติพูดดีเลยเนี่ย ว่าอะไรว่าอะไร ผมได้มาแล้วนะ ที่แบบ auto hook อะนี่ auto hook ไอ้ อันนี้แลนอยู่ที่นี่ไหมเออแลน เย่อันนี้ผมไม่ค่อยเข้าดูเพราะมันเป็นเห็ดมัน ก็เป็นเห็ดแบบเห็ดเก่าๆอ่ะมันไม่ใช่เห็ดเก่าใหม่เห็ดเก่าใหม่มันเทพสุดแล้ว เห็ดเก่าๆเนี่ย300ว่าเทพนะดูนี่450โคตรเทพไอ้ผมยังไม่ซื้อ <laughs> ผมยังไม่ซื้อ Stardrop ในอันนี้เลยดีกว่า ใน นี่แลนด์อยู่นี่ ในโคบัสอะ แลนด์นี่ของนาย ไม่ค่อยได้เจอนายนะ สวัสดีครับผม เลย นี่เราไม่มีโบน้ำไปไม่ได้วะ สงสัยต้องกลับวันนี้ลงเหมืองไม่ได้ ไม่เป็นไรงั้นวันนี้ก็ไปตกปลากัน ไปตกที่บ้านเราเนี่ยเกาะเราเนี่ย เพราะว่าเราต้องการปลาไหลยังไงล่ะ หมายว่าทางกลับ โอเค นี่เราแลกได้นะมะพร้าวนะ เออ เย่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  เฮ้ยเดี๋ยวนะค้างคาวได้มาอีกแล้วเหรอ แต่มาครบแล้วสิบริจาคครบแล้ว ถึงอีก68เอ้ย68อันถูกแล้ว เฮ้ยตัดไม้ลืมว่าจะตัดไม้ได้เหรอเนี่ยตอนแรก <laughs> โอ้ยน้องกั้งเดี๋ยวนะของเต็มอีกโอ้ผิด กันเอ้ยเดี๋ยวไม่เอาไม่เอาทิ้งไม่ทิ้งกันจับ ไป เพื่อ ผมขอแรกวอลนัทหน่อยครับวอลนัททองคำ ผมอยากได้หัวหมาน่ะ หัวหมาหัวหมา อันยังขายแล้ว เอาจากไหนได้บ้างวะ เอาจากไหนได้บ้างไอ้นี่ใช่ปะ มีไหมมีไหม ไม่มีเลยเลย เอาเหล่าวะ ไม่เป็นไรงั้นเก็บไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามาแลก ไป มามี่ อ๋อ เราไม่มีอะไรที่นี่แล้ว กลับบ้านกลับบ้านไปตกปลาดีกว่าที่บ้าน ไปไปนี่เดี๋ยวติดเบ็ดทุกตัวจะโชว์ประสิทธิภาพนะ ไปตกปลาแถวนี้กันที่อย่าเดินไกล ฝั่งนู้นมันเดินไกลอะ ไปตกถึง4 ทุ่มนะเดี๋ยวตัดไม้ต่อ ไป ไปไม่ได้ปลาเลย ว้า เออ ตัวตัดไม้ห้ามบุญดีกว่า เดี๋ยวแล้วมันไม่โตเลยเหรอเนี่ยถามจริงแถวเนี้ย มันโตช้ามากเลยนะห้ามอยู่ เอาไปไป เดี๋ยวผมไปตัดฮาร์บุตฟังซาร่าก็ได้วันนี้ยังไม่ตัด <laughs> วันนี้รีบ โอ้ย เคน ไป ขี่ม้า ว้า เมื่อไหร่ถึงทีเนี่ยเฮ้ยวันนี้มีป้าหมูนี่ เดี๋ยวป้าหมูปิดร้านไปแล้วฝนตกมุ้ง ตาฟุต200 อันแบตเตอรี่แล้วก็ขลิ่ง ว้า ว้า ไปนอนเอ้ยไม่ใช่นอนเสร็จแล้วไป มีอะไรไหม ไม่มีโอเค จาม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 จุม จุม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  ตอนนี้ผมไม่ได้อันนี้เหรออันนี้ไม่ได้นอนนะ โคตรน้อยเลย เฮ้ยนี่อีริเดียมได้แล้ว เดี๋ยว 6ขาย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  ขาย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 หมด ขาย ไปไปไป ไป เก็บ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 เดี๋ยวอัพได้นะพี่แก๊กขวานม่วงขวานม่วง ไป เก็บ แล้วพรุ่งนี้เราก็มาลงเหมืองต่อ ผมอยากได้เครื่องอะไรวะเครื่องซีล็อก เพราะว่า แบตเตอรี่มันใช้แบตเตอรี่เนี่ยมันใช้แบตเตอรี่เยอะที่ขายเลย และผมยังไม่ได้มีสักอันเลยเนี่ยโดนแมงกำลังผลิตอยู่ หวังว่าพรุ่งนี้จะได้นะตัวเองจะได้ปลูกอะไรสักทีนึง <laughs> ไป พรุ่งนี้ฝนตกไหมเอ่ยพยากรณ์อากาศไม่ตกเกาะขิงก็ไม่ตกโอเคเนาะ พรุ่งนี้มันเกิดมาร์ตินโอเคเดี๋ยวเอามาร์ตินไปให้นะถ้ามาร์ตินมา อุ้ยเดี๋ยวอะไรอ๋อ <laughs> ผมรู้อันนี้อันเดียวได้เยอะขนาดนี้ โอ้ยอันนี้เยอะหน่อยเนี่ยทำเล่นไปทำของ300เนี่ยเอามั่งเยอะนี่500แพงสุด800ไป ไป วันเกิดมาร์ติน มาร์ตินจะมาไหมวันนี้ อาหารไม่มี ไม่มีไอติมหนึ่งอันเดี๋ยวอ๋อคันนม สวัสดีที่รักเอาที่รักที่ไหนเออที่รักกันโน่นโอเค เฮ้ยนี่ไงแบตเตอรี่แล้วโคตรดีเลย โคตรชอบเลย ไป รับภารกิจปลาเป้า มีวะเนี่ย ถ้าไม่มีชิบหายแล้วปลาเป้า เดี๋ยวผมไปตกปลาแถวนี้ มีอาหาร ที่รัก เราก็ไปเก็บของดีกว่า จ้ากัน โอเค แล้วมันนี่มันยังไม่โตหรอกาแฟเนี่ย ไม่นะมันนานจังเลย ดูซิว่าถังหมักไม้ต้องใช้อะไรบ้าง copper ได้ใช้ copper ด้วยแต่ว่าเหล็กก็ใช้เยอะเหมือนกันนะทำเล่นไปทำเล่นไป ไป ไป เก็บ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 เอ้ยแบตเตอรี่ได้แล้วนี่ไงสุดยอดสุดยอด เดี๋ยวแล้วไอ้นี่มันตายไปอันนึงว่าแต่เฮลวะ ผมค้าสติกเกอร์แล้วนะ ผมว่าเขาค้าพวกนี้ดีวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะไปเกาะขิงไปเก็บ เขาเรียกว่าไงผมจะไปเก็บขิงแล้วผมจะกลับมาเลยนะเพราะว่าวันนี้เราจะอยู่ที่นี่แล้วกันนะ อย่างที่บอกว่าวันนี้ผมจะไปตกปลา ปลาเป้าแล้วก็ปลาหมึกด้วย งั้นรีบเลย หรือไม่ไปวันหนึ่งดีวะอ่ะวันนี้ไม่ไปแล้วกันไปตกปลาก่อน พอดีคลิน เคนดิคิดอะไรวะ ไป ไม่มี quest ด้วยจะได้ปลาเป้าเลยไปให้เดมิเทียสนะ ไป ตกปลา เพื่อ กินอาหารตกปลาเพื่อที่จะเอาปลาหมึกออกโตปัส โอเค ไป ไป มันไม่ได้ปลาหมึกเลยอ่ะมันเลย2 โมงมาแล้วซึ่งมันต้องตกตั้งแต่6 โมงถึง2 โมงซึ่งผมไม่ได้ผมก็ไม่เอาผมก็ไปเลยกว่าว่า เดี๋ยวผมจะขออนุญาตลงหมดตกปลานะครับผมว่า ผมขี้เกียจละ <laughs> เพราะผมตกปลาส่วนใหญ่แล้วปลาในตำนานอะไรเงี้ยได้หมดแล้วไงเลยแบบเอ้ย เหลือแค่ปลาใหม่ที่แบบเราจะไม่ได้ตกนั้นอ่ะผมเลยเดี๋ยวผมขอลงมาตกปลานะ เพราะว่าปลาในตำนานส่วนใหญ่ผมได้ครบแล้วก็ถือว่า unlock การตกปลาเรียบร้อยแล้ว อี พวกความสบายในการเล่นนะแต่ถ้าใครไม่เห็นด้วยก็บอกได้นะผมจะได้เอาออกหรืออะไรก็ว่าไป แต่มันจะได้ไม่เสียเวลาผมในการตกในการเล่นยังไงล่ะไม่ใช่หรอกผมต้องนั่งกดโอ้ย ปลาแตกเลย โอ้เดี๋ยวลืมไปว่ายังเปิดไม่ได้ ไป สวัสดี สวัสดี เฮ้ยผมมาเก็บอันนี้ดีกว่า ไปเก็บนี่เอานี่ไปให้เดวิดเทสก่อน เฮ้ยเดี๋ยวนะเราอันนี้นะนี่ ไปตกสเตอร์เจียนข้างบนแล้วก็ craft pot ปลาดีกว่า ทันหรอเนี่ย เพราะว่าโรบินอาบ้าเสร็จแล้วใช่ปะล่ะแล้วไป craft pot ปลาเพื่อเอา ไข่สเตอร์เจียนนะครับผมเฮ้ยไข่คาเวียร์นะปลา ใช่แล้วใช่แล้วมันเอาไว้นี่ป่ะ สาหร่าย5หรือ10นี่แหละจำไม่ได้ละ ไปเก็บ เพื่อ มีรถไฟวิ่งผ่าน stardew ไม่อยากไปดูเลย แวะ แล้วก็ หิน น่าจะหินน่าจะหินแหละ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคแล้วก็ อันนี้แค่10อันว่าหรือว่ามันมีอะไรอีกอันหนึ่งก็จำไม่ได้อะอันนี้ป่ะ อันนี้ป่ะ4 5 6 7 8 9 10โอเคไป ผมขายปลาก่อน ขาย โอเคที่เหลือเก็บเพราะว่าปลาสีนี้ เก็บเฉพาะปลาดาวม่วงนะไปดิ ไป เฮ้ยเดี๋ยวมาตกแต่งฟาร์มด้วยจะขออัปเกรดก่อน แล้วก็ไปลงเหมืองเฮ้ยไปทะเลทรายไปเก็บ เดี๋ยวมันโดนฟ้าผ่าเหรอ นี่ไอ้ใช่วะ เดี๋ยวแล้วมันโดนฟ้าผ่าตรงไหนมันโดนฟ้าผ่าวะ อันนี้จะละโอเคไป เดี๋ยวแล้วมูแต่ซ่อมไปนี่พื้น โอ้ my god ลืมเลยว่าต้องไปบ้านโรบินวาย ทนาย ต้องเสียเวลาไปพวกนี้อีก รีนัททำอะไรเนี่ย อ๋อเก็บขยะนี่โรบินออกมาแล้ว โอ้ไม่นะ เอาให้เดวิดเทสกันแล้วกันใช่ไหมโอเคเดวิดเทส เดี๋ยวนะเดวิดเทสอยู่ไหนวะเนี่ยอยู่นู่นอีกโอ้โห ผมสาบวิ่งมาอย่างนี้เดวิดเทส ทำไมคุณเดี๋ยวแล้วก็แพมก็กลับมาแล้วด้วยใช่ไหมถามดิ ใช่แล้วยังไงล่ะเสียเวลา2 วัน 2 ต่อโดยที่ไม่ได้อะไรเลย ลา โคตรดีเลย เดี๋ยวนะแล้ว ร้านปีแอร์ก็ปิดแล้วเราก็ไม่ได้ซื้อเมล็ด โอ้ my goodness โคตรดีเลย หนูเลย อะไร ถือว่า ลิงเดย์ลิงเดย์ ไอ้ วันแห่งการพักผ่อนวันเนี้ย1 2 3โอเค อยากได้เครื่องซีล็อกทับทิมจังเลย เก็บเอาทีละมา ไป โอเก็บแล้วก็สปริงเกอร์1 2 3 4 5 6 7 8โอเค หนึ่งอัน เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย จริงๆถ้าเราจะปลูกผักพรุ่งนี้อ่ะเดี๋ยวปลูกผักพรุ่งนี้ดีไหม เราปลูกผักพรุ่งนี้ดีไหม เดี๋ยวแล้วกาแฟยังไม่โตอีกเหรอ โอ้ย ไป วางหนึ่งอัน ไป เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมขอให้ฝนตกแล้วก็จะได้มานี่นะ จะได้ซื้อพวกพริกมาปลูกที่นี่ให้เราจะไม่ต้องรดน้ำ ไป แล้วเราก็ ไป คือ ไหนก็ไม่ได้ไปไหนแล้วทำฟาร์มให้เรียบร้อยแล้วแล้วกันนะ เข้าไปคุยกับน้องๆนี่แต่น้องน่าหลับแล้วแหละ โอเค พรุ่งนี้วัน เสาร์ไม่ใช่วันนี้พรุ่งนี้มีของบริจาค เดี๋ยวผมขอเตรียมของบริจาคไปนะ โอเคเสร็จแล้วงั้นเดี๋ยวเฮ้ยลืมขอให้ฝนตกพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะ ให้ฝนตกเฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ฝนตกเปล่าวะไม่ตกใช่ไหม ขอไปเลย เฮ้ยนอนนอนก่อนโซเฟียจะเกิดโซเฟียถามว่าเราอยากมีรับลูกมาเลี้ยงไหมสักคนหนึ่งสองคนอะไรนี้ แต่ผมอยากได้ลูกสาวสองคนมาเป็นแบบบ้านแบบ super girl ไปนอน ทางก็วันนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนถ้าชอบก็อย่าลืมกด LIKE กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ part หน้า มาตอนนี้